สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Mmilo2512 กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับพวกเรานะครับจะมา ทำการ อ่านการ์ตูนที่คนเขียนเองนะครับการ์ตูนนี้ชื่อว่าการ์ตูน bloxfruit น้องคนเคยทำไปแล้วนะครับใช่ไหมทุกคนเป็น EP 1 นะครับ ซึ่งวันนี้ครับน้องคนได้ทำถึง EP 5 แล้วนะครับ ที่จริงมันทำถึง EP เท่าไหร่แล้วนะ ขอดูก่อน7แล้ว7แล้ว ซึ่งแต่เดี๋ยว EP 6 EP 7ได้ดู EP หน้านะครับ จะได้ตื่นเต้นหน่อย โอเค ซึ่งวันนี้ครับพวกเราจะมาเล่า5 EP ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่ EP 1 เลย EP 1 นะ เริ่มมาตอนแรกนะคะพวกเราเกิดมาที่เกาะแรกนะ มีโจรสลัดมา ให้ น้องคุณนะครับ รับ quest แล้วนั่นก็ไปตีตุ้มเลยเสร็จแล้วเขาก็ให้เงินนะคน100 บาท แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ไปซื้อบา ดาบนะครับ ไม่ใช่บาทไปซื้อดาบนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ไปรับ quest อีก2 quest แล้วครับ แล้วก็ตีตุ้มเลยได้เงินมา200 บาทพอเสร็จแล้วครับน้องก็ไปซื้อเรือฟรีมานะครับ ไปที่เกาะลิงน้องก็ไป สุ่มผลนะครับ ไม่ใช่ดิไปรับ quest ก่อนครับ ตีลิง10 ตัวพอเสร็จแล้วก็ตีตุ้มเลยพอเสร็จแล้วก็ได้เงิน 1,000 บาทนะครับ พอเสร็จแล้วนี่ครับมันก็ไปสุ่มผลได้ผลพระมานะ พอเสร็จแล้วมีคนมาบอกว่าให้นะคุณมา PVP กับเขาด้วยนะมันก็รับคำท้าแบบ PVP เลยเสร็จแล้ว ก็ใช้ผลพระที่ได้มานะครับตีตุ้มเลยเสร็จ แล้วเขาก็ไปซื้อเรือ100 บาทนะก็เจอกันเกาะบาร์กี้เลยนะ นี่ก็ EP 1นะครับเคยเล่าไปแล้วนะครับ เนี่ยก็เคย เล่าไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่า EP 2 ต่อเลยเพราะว่าวันนี้ครับน้องอยากคนแล้วว่าจะเล่าให้ เลยโอเค มาให้พ่อคนถือกล้องให้นะครับ มา มันเหนื่อยนะเนี่ยวันนี้ แน่นอนเหนื่อย นี่ครับเปิดมา EP 2นะครับเราได้สู้กับบาร์กี้ต่อยไปตุ้มเลยนะครับพอเสร็จแล้วมันก็วิ่งหนีบาร์กี้นะพอเสร็จแล้วมันก็ ต่อยรัวบาร์กี้ก็วิ่งหนีครับ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต่อยรัวๆกับบาร์กี้เลยได้หลักการต่อสู้อย่างจริงๆจังๆแล้วน้องเวียสกับบาร์กี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ตีตุ้มมันขึ้นสองฝั่งเลยพอเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยบาร์กี้ก็ตายมันก็ได้พลังแยกร่างชิ้นส่วนมาครับ พอเสร็จแล้วมีคนที่ใส่มงกุฎบอกว่าให้ PVP กับเขานะครับ แล้วมันก็บอกว่าโอเคนะ แล้วพวกเราก็ทำการ PVP กันเลยพอเสร็จแล้วนะครับนนก็กลายร่างกลายเป็นพระมาต่อสู้กับเขาอุ้มมันก็ตุยนะครับนี่แล้วมันก็ได้หมวกราชามาอย่างนี้เลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ มันก็ไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับ ไปเจอบอสเยติแล้วมันก็ฆ่ามันได้ด้วยครับ แล้วมันก็ไปเจอกับเลลี่ เลลี่ก็ทำให้เราคนมีฮาคิวาร์ปได้ กระโดด ใช้ท่าอะไรนะ เดินชมจันทร์ได้นะครับของซันจิโอเคนี่ก็คือ EP 2นะครับ เดี๋ยวพวกเราไป EP 3มันต่อเลย EP 3ของเรานะครับ เราจะ ยังเหลืออีก3เรื่องครับที่เรา จะอ่านนะครับนี่ EP 3นะครับ เดี๋ยวพวกเรา มาดูกันต่อเลยนะครับ ไปซื้อดาบมา 1,000 บาท เสร็จแล้วนะครับมันก็ไปเจอบอสน้ำแข็งบอสแมกมาบอสแสงแล้ว vs กับบอสน้ำแข็งก่อนตีตุ้มเลยตุ้มอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้ว บอสน้ำแข็งทำมันก็ใช้น้ำแข็งเนี่ยทำให้มันตีไม่ได้แล้วมันก็ตีมันไม่ได้เลยแล้วสรุปสุดท้ายมันก็ตีมันได้นะครับพอเสร็จแล้วมันก็ได้พลังน้ำแข็งนะบอสตัวต่อไปนะครับบอสแสงนะเนี่ยมันก็ใช้พลังน้ำแข็งยึดเอาไว้นะครับใช้พลังน้ำแข็งเป็นโล่บาเรียเสร็จแล้วได้เวลาต่อสู้แบบจริงๆจังๆแล้วนะคุณได้ทำการใช้น้ำแข็งป้องกันแล้วก็ใช้ต่อยรัวๆไปเลยนะครับส่วนแสงนี่ใช้ เกล็ดดาวตกไปนะครับอย่างนี้อันต่อไปนะครับแสงโกรธเลยใช้พลังอุ้มเลยตู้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 มอย่างนี้เลยครับ และน้องก็ฆ่าเขาได้นะครับน้องก็เลยได้พลังแสงแล้วก็เจอบอสตัวสุดท้ายนะครับบอสอาคาอินุหรือบอสแมกมานั่นเองจะบอกชื่อก่อนนะบอสน้ำแข็งก็คือบอสโคซันครับบอสแมกมาก็คือบอสอาคาอินุส่วนบอสแสงก็คือบอสคิซารุนะครับเคมาเล่าต่อกันซึ่งพอบอสแมกมาเนี่ยมาแล้ว พ่นภูเขาไฟและน้องก็ทำการ บินหนีทุ่มเลยพอเสร็จแล้วบอสแมกมาครับก็ ปล่อยคลื่นอะไรรัวๆเลยขึ้นดาวตกรัวๆแล้วก็ได้เวลาต่อสู้อย่างจริงๆจังๆแล้วใช้ ผลพาครับทำให้เขาหนีไม่ได้แต่เขาก็ตายนะครับแล้วน้องก็ กลายร่างเลยนะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราไปอ่าน EP 4กันต่อเลยครับ EP 4มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพวกเรามาดู EP 4กันเลยนะครับ มันเมื่อยแขนเมื่อยขาแล้วนะเนี่ย EP 4นะครับ เริ่มต้นมาซื้อเรือ 1,000 บาทนะครับไปที่เกาะคุกอิมเพลดาวเจอโดฟามิงโก้ครับก็ต่อสู้กับโดฟามิงโก้โดฟามิงโก้ใช้เส้นด้ายรัดตัวน้องโฮเลแล้วก็ V2 ทุ่มเลยใช้รัวๆเลยนะครับน้องโฮเลกลายร่างเป็นอย่างนี้เลยไม่ไหวเลยนะเสร็จแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้วใช้ต่อยรัวๆพร้อมกับแมกมาพร้อมกับแสงพร้อมกับน้ำแข็งเลยนะครับมันก็เลยตายน้องโฮเลได้10 ร้อยพันหมื่นหมื่นบาทครับนั่นก็ไปซื้อดาบ 5,000 บาทมานะ ซึ่ง ผลที่ได้มาครับมันก็ไปได้ค่าคุมมาด้วยและก็ได้3ดาบอย่างนี้เลยเท่ๆแล้วมันก็ไปตีบอสแฟรงกี้ครับบอสแฟรงกี้ทำการตีตุ้มเลยนะครับ นี่พุ่งมาถึงตรงนี้เลยเสร็จแล้วนั่นก็ทำการนี่ใช้หมัดของคุณนะครับย้อยมาตุ้มเหมือนกันฮะเสร็จแล้วอันนี้แล้วคุณนะ จะอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็น้องก็ใช้พลังตีตุ้มต่อเลยพอเสร็จแล้วมันก็ตายนะครับแล้วนะคุณก็ ทุกคนยังจำคนนี้ได้อยู่ไหมโจรสลัดตั้งแต่เกาะแรกที่คุณอยู่นะครับตั้งแต่ EP 1นี่เขาบอกว่า คุณสามารถไปโลก2ได้เลยนะครับซึ่งคุณก็วาร์ปไปโลก2นะโอเคดู EP 5นะครับ EP สุดท้ายนะครับ EP สุดท้ายของวันนี้นะครับ EP สุดท้ายของวันนี้ EP นี้นะครับจะเป็น ทุกคนเห็นหน้าปกแล้วใช่ไหมเป็นพระ vs มังกรแต่ทุกคนอ่านตรงนี้กัน พระ vs มังกร EP 6นะครับโอเคเดี๋ยวพวกเรามาดูกันเลยครับ EP 5ว่าจะเป็นยังไง ตอนแรกครับไปโลก2ก่อนไปตีโรงงานนะครับโรงงานตุยเลยตูมได้ผลมังกรมาครับน้องก็กินผลมังกรไปกลายเป็นอย่างนี้เลยครับเสร็จแล้วคุณก็ไปตีบอสฟูจิโทระนะครับและ แล้วคุณตีได้นะครับแล้วบอสเนี่ยก็เสกอุกกาบาตรัวๆเลยนะคุณโจมตีไม่ไหวครับก็เลยสร้างไฟยักษ์มาตุ้มเลยนะครับก็เลยเกิดการต่อสู้อย่างนี้ยังจังแล้ว อุกกาบาตยักษ์ vs ไฟ นี่แล้วก็ทำการชนดาบกันนะครับว่าใครจะชนะและสรุปน้องก็ชนะนะครับและ เดี๋ยวไว้ EP หน้า พระ vs มังกรนะครับก็เอาเป็นว่าไว้สำหรับคลิปหน้าครับไว้กลับมาพบกัน ใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน อย่าลืมอ่านตรงนี้ล่ะ 10 like and 10 sub for EP 6กับเอไมโลด้วย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูหมดเลยนะว่าหน้าปกของทุกอันนะครับเป็นยังไงอันนี้ EP 1นะหน้าปกของ EP 1ครับ เห็นใช่ไหมทุกคน หน้าปกของ EP 1นะ อันนี้หน้าปกของ EP 2นะครับ อันนี้ครับหน้าปกของ EP 3นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับนี่หน้าปกของ EP 4นะครับ นี่ครับและนี่ก็คือหน้าปกสุดท้ายครับหน้าปก EP ที่ 5ก็เอาเป็นว่าไว้สำหรับคลิปหน้านะคะไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย